พูดไปแล้วน้ำตาจะแตก ก็คลาสนี้เป็นคลาสส่งท้ายปี และก็ไม่แน่อาจจะเป็นคลาสส่งท้ายพวกเราด้วยนะครับ ก็แต่ละคนนี่ ครูก็สอนกันมาตั้งแต่แบบโอ้โห บัวก็ อย่างบัวก็ปสามปสี่เลยมั้งเนาะ ต้นไม้ ถุงแป้งเงี้ย ตั้งแต่เด็กๆกันทั้งหมดเลย นะ ตอนนี้พวกเราก็มห้ากันหมดแล้ว นะครับ ก็ใกล้จะถึง จุดที่จะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วนะครับ อีกแป๊บเดียวก็ ก็ ก็จะถึงแล้วนะ ช่วงเนี้ยครูอาจจะต้องไปหางานอย่างอื่นทำและหางานใหม่ยังไงยังไงเทอมเนี้ย เดี๋ยวต้องปิดแน่แล้วแหละที่ปากช่องอะนะครับ เออ ไม่อยากดราม่ามาก ก็ขอให้พวกเราสนุกสนานกับปีใหม่แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาส เดี๋ยวครูก็อาจจะถามไปว่ามีใครจะเรียนไหม สำหรับในปีการศึกษาหน้ามหกแล้วแหละ นะครับ แต่ก็ไม่แน่ใจคือ คือถ้าเกิดว่าครูเกิดไปได้งานใหม่แล้วงานใหม่มันเกิดมันทำแบบ เอ่อ เวลามันแบบมันทำให้เตรียมการสอนไม่ได้อย่างเงี้ย ก็อาจจะ ไม่ได้สอนแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็อันนี้บอกไว้เนาะ อืม ก็ส่งมาถึงปัจจุบันนี้แหละนะครับ ก็ เออดีใจที่เห็นพวกเรายังเรียนมาถึงมห้าตอนนี้นะครับ ก็ขอให้พวกเราเที่ยวปีใหม่อย่างสนุกสนานแล้วกัน และถ้ามีโอกาสไว้เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครูต้นเที่ยวปีใหม่ให้สนุกนะ
ครับ ครับ เช่นกันนะ